สวัสดีค่ะ ครูชื่อกระชามาศอโหสิประชานะคะ หรือครูมิ้นนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะเรียนในหัวข้อเรื่องการจัดการแสดงนาฏศิลป์ไทยในโอกาสต่างๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าการจัดการแสดงนั้นจะต้องเริ่มจากสิ่งใดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อันดับแรกสิ่งที่เราจะต้องคำนึงในการจัดการแสดงนาฏศิลป์ไทยในโอกาสต่างๆ ได้แก่ หนึ่ง ประเภทของงานค่ะ ขั้นตอนการดำเนินการจัดการแสดงค่ะ ประโยชน์และคุณค่าของการแสดง เรามาดูประเภทของงานกันเลยนะคะ มันจะแบ่งออกเป็น สี่ ลักษณะด้วยกันนะคะ คือ หนึ่ง งานพระราชพิธี สอง งานมงคล สาม งานอวมงคล และ สี่ งานเทศกาลต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูงานแรกกันเลยนะคะ งานแรกก็คืองานในพระราชพิธีนะคะ เป็นงานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้ากำหนดไว้เป็นประจำตามราชประเพณีนะคะ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยจะเป็นผู้เสด็จดำเนินทรงไปประกอบพิธีด้วยตนเองนะคะ เช่น พระราชพิธีสมโภช พระราชพิธีโสกันเป็นต้นนะคะ อย่างภาพในตัวอย่างที่นักเรียนเห็นนะคะ คือการแสดงหนังใหญ่นะคะ อ่าเรามาต่อกันเลยนะคะ การแสดงที่นำมาแสดงนั้นจะต้องเป็นแบบแผนตามขนบธรรมเนียมประเพณีเคร่งครัด และมีความงดงามนะคะ เครื่องแต่งกายมีความงดงาม และมีความไพเราะของบทเพลง เช่น การแสดงละครใน การแสดงละครนอกแบบหลวง การแสดงหุ่นละครหลวง และการแสดงหนังใหญ่เป็นต้นค่ะ จากภาพนะคะเป็นการแสดงหุ่นละครหลวงนะคะ เดี๋ยวครูมิ้นจะพานักเรียนไปดูตัวอย่างนะคะ การแสดงของหุ่นละครหลวงกันนะคะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะ การแสดงของหุ่นละครหลวงนะคะ ต่อไปมาดูงานมงคลนะคะ ชื่อบอกอยู่แล้วว่ามงคลก็คือสิริมงคลนั่นเองค่ะ การแสดงที่นำมาแสดงจะต้องเป็นการแสดงที่มีบทร้องและท่ารำของเพลงที่สื่อความหมายถึงความเป็นสิริมงคล เป็นเพลงที่มีความสนุกสนาน รื่นเริง เช่น รำอวยพร ระบำเทพบันเทิง ระบำกิดาพินิหารเป็นต้นค่ะ ภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ อันนี้เรียกว่ารำอวยพรค่ะ ก็คือใครที่ได้ดูรำอวยพรก็จะเป็นสิริมงคลแก่ตนเองนั่นเองค่ะ ถัดมาเป็นงานอวมงคลนะคะ ชื่อบอกอยู่แล้วว่าอวมงคล หมายถึงความโศกเศร้าเสียใจนะคะ การแสดงต้องมีจังหวะที่ช้านะคะ หรือบทเพลงที่มีบทร้องทั่วไปที่ไม่ได้สื่อความหมายถึงการอวยพรนะคะ เช่น รำฉุยฉายพราหมณ์ ระบำโบราณคดีเป็นต้น หรืออาจจะนำการแสดงเป็นชุดเป็นตอนมาจัดแสดง เช่น พระลอตามไก่ หนุมานจับนางสุพรรณมัจฉาเป็นต้นค่ะ เห็นไหมคะ ภาพตัวอย่างเป็นฉุยฉายพราหมณ์นะคะ ฉุยฉายพราหมณ์ก็คือเป็นลักษณะของการไร่รำ รำเดี่ยวนะคะ ถัดมาเป็นงานเทศกาลต่างๆ งานเทศกาลต่างๆ เป็นงานที่ภาครัฐและภาคเอกชนจัดขึ้นเพื่อช่วยกันอนุรักษ์ สืบสานนาฏศิลป์ไทย และเป็นการช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยว ส่งผลดีให้กับเศรษฐกิจของประเทศนะคะ การแสดงที่นำมาแสดงจะต้องเลือกให้เหมาะสมกับวัตถุประสงค์ด้วย สถานที่จัดงานและเวลาที่กำหนดของการแสดงนั่นเองค่ะ การแสดงประเภทละครหรือมหรสพต่างๆ เช่น รำกองยาวก็ใช้ในวันสงกรานต์ ระบำประทีปสุโขทัยใช้ในวันลอยกระทง การแสดงลิเกเป็นต้นค่ะ อย่างภาพที่เห็นนะคะคือระบำสุโขทัยนะคะ เดี๋ยวครูมิ้นจะให้นักเรียนได้ชมตัวอย่างของระบำสุโขทัยกัน ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะจบไปแล้วนะคะ ที่นักเรียนได้ชมไป เรียกว่าระบำสุโขทัย เดี๋ยวครูมิ้นขอบอกประวัติคร่าวๆก่อนนะคะ ระบำสุโขทัยเป็นระบำชุดที่ห้าอยู่ในระหว่างพุทธศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ นับเป็นยุคที่ชนชาติไทย เริ่มสร้างศิลปะนาฏศิลป์และดนตรีเป็นสมบัติประจำของชาตินะคะ โดยอาศัยหลักฐานอ้างอิงที่กล่าวไว้ในเอกสารและหลักศิลาจารึกประกอบศิลปกรรมอื่นๆ การแต่งทำนองกระบวนท่ารำและเครื่องแต่งกายประดิษฐ์ขึ้นให้มีลักษณะที่อ่อนช้อยงดงามตามแบบอย่างของศิลปะสุโขทัยค่ะ เมื่อเราจบประเภทของการแสดงแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปดูถึงขั้นตอนการดำเนินการจัดการแสดงมีอะไรบ้าง นักเรียนไปดูกันเลย อันดับแรกแบ่งหน้าที่ผู้รับผิดชอบ เวลาแบ่งนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นสามฝ่ายคือ ฝ่ายอำนวยการแสดง ฝ่ายจัดการแสดง ฝ่ายธุรการนะคะ พอเราแบ่งหน้าที่เสร็จแล้ว เราจะมาคัดเลือกผู้แสดง เวลาคัดเลือกผู้แสดง ให้มีความสอดคล้องกับบทบาทของตัวละครนั้นๆ และถ้าเป็นการแสดงประเภท รำ ระบำ ฟ้อนเซิง เราจะดูรูปร่างลักษณะที่ใกล้เคียงกันก็คืออาจจะเป็นความสูงแบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนในการเรียกประชุมเพื่อมอบหมายงานให้กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆ เช่น มอบหมายเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆให้กับเจ้าหน้าที่เหรัญญิกนะคะ และมอบหมายการจัดทำฉากให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคแบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปเป็นการจัดการประชุมติดตามผลการทำงานของแต่ละฝ่าย เมื่อเราประชุมแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะต้องติดตามผลงานของแต่ละฝ่ายด้วยว่ามีความคืบหน้าไปถึงไหน แล้วก็มีอุปสรรคมากน้อยเพียงใด มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ให้กับผู้กำกับการแสดงหรือหัวหน้าฝ่ายต่างๆ ได้รับรู้และร่วมกันแก้ปัญหาค่ะ เพื่อให้งานออกมาดีนะคะ เสร็จแล้วพอเราประชุมแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นการฝึกซ้อมการแสดง มีการกำหนดซ้อมย่อยและซ้อมใหญ่ ซ้อมย่อยก็เหมือนนักเรียนจับกลุ่มซ้อมในช่วงเวลาที่มีเวลาว่างนะคะ อาจจะต่อท่าเต้นท่ารำแบบนี้เป็นต้น ซ้อมใหญ่คือทุกคนนะคะ ในการแสดงเหมือนพิธีเปิดครั้งนั้น ทุกคนจะมารวมกัน แล้วซ้อมร่วมกันเหมือนการแสดงวันจริงแบบนี้นะคะ ต่อไปจัดการแสดงจริง เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากที่สุด เพราะทุกฝ่ายจะต้องทำหน้าที่ของตนอย่างเต็มที่เต็มความสามารถ เพื่อไม่ให้มีการขาดตกบกพร่องใดๆเลยนะคะ หลังจากเสร็จงานแล้วเรียบร้อย เราจะต้องมีการสรุปและประเมินผลการแสดง เป็นขั้นตอนสุดท้ายที่ทุกฝ่ายจะประชุมร่วมกัน และประเมินผลการจัดการแสดง และนำข้อมูลที่ได้มาปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้น ในการจัดการแสดงในครั้งต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์และคุณค่าของการแสดงกันค่ะ อ่ะ แล้วเรามาดูกันนะคะ ช่วยให้ผู้แสดงมีความกล้าแสดงออก เป็นการช่วยอนุรักษ์และสืบทอดศิลปวัฒนธรรมของชาติ สามารถนำไปบูรณาการกับสาระการเรียนรู้อื่นๆได้ รู้จักการวิเคราะห์วิจารณ์การแสดงอย่างมีเหตุผล ทำให้เกิดความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจในการทำงาน เกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการประดิษฐ์ชุดการแสดง เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ช่วยผ่อนคลายความเครียดทำให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ คุณค่าของการแสดง สำหรับวันนี้ที่เราได้เรียนไปนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างคะนักเรียน ประเภทของงาน ขั้นตอนการดำเนินการจัดการแสดง แล้วก็ประโยชน์และคุณค่าของการแสดงใช่ไหมคะ เราก็ได้รู้แล้วนะคะว่าการแสดงแต่ละประเภทนั้นใช้ในโอกาสใดบ้าง มีลำดับขั้นตอนการจัดการแสดงอย่างไรบ้าง และความสำคัญอย่างไรบ้างนะคะ ได้รู้ถึงประโยชน์คุณค่าของการแสดง ในวันนี้ครูมิ้นอยากให้นักเรียนกลับไปทบทวนเนื้อหาเพื่อเพิ่มความรู้นะคะ สำหรับวันนี้ครูมิ้นต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ